กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับ ต้องชะนีป่าคือเก่าพี่น้อง อืม อืมชะนีป่าเพิ่นกา
แพง
<laughs> ชะนีป่าเพิ่นกะล่อหมูพี่น้องเอ้ย
ของเลยคำเปิดโลด
อ๋อ ลายฝึกอันนี้ สุดยอดสุดยอด
เงินบ่
แมน
เขาไปลายแท้สนี่บ่
หลายปึกยังแต่นั่งนั่งปึกแหละ
เออว่ากับบาปนาง
อยู่ไกลก็ยังเออกันนะเดี๋ยวนี้
นางตั้งหลายล้านล้านละผากนะเริ่มเล่
<laughs> มีการหัวคอนกันอีก
ไปไหน
อืม เจดำกับจอบจอบเบิ่งสนีซ้อนสนีเอาหมูลงพี่น้องเอ้ย
ข่อยจอบไม่ได้
แต่ละของสิ
กันบ่พื้นซะมันก็สิบ่พูดอันนี้นี่นะ
อันนี้ละบ่าวก็เป็นคนปรุงเบามีเฮาก็ได้
เปิดเด้อยังบักหลายเด้อ
เอาไปเอาไป
สาวจ่อยก็ล่อหมูสาวจ่อยก็ได้
เฮ้ยเอาลงหม้อนี่นะ
เฮ้ยทักทายกล้องสนีแน่
ค่อยๆเด้อเฮ้ย
สนีก็เห็นแต่ล่างเจ้าของกล้องก็ได้
ขบวนพี่น้องเอ้ยยำใหญ่ใส่ช่วยโรงเรียน
เอาไป
ใส่ช่วยว่าเพื่อนอะไร
ฮ่าฮ่าฮิว
ใช่ใช่ช่วยนำขบวน
กูเห็นแต่ต้นนั่นเลย
ยังไงวะยัง
งานสอง
ยังตัวนั้นโอ้ยตายแหละ ว่าแบบนั้นก็สร้างว้าว
ดอนคอนกันเดียว
โอ้ยค่อยแน่มันเหาะมัน
สองสั้นก็ยังไม่ได้เปิดห้องเห็ดบ่เป็นมามือก่อนนะเจ้าก็ว่าบ่มีรหัสกันเลยอย่า
ป้าเปิด
สนีป่าเจ้าของเพิ่นก็ยังบ่ว่างยังบ่ว่างสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืมมันมันบ่ลุกอันนี้น่ะ
บ่ทันใจคือดับพื้นเนาะ
เออ
ดับพื้นเนาะซุ้มใส่มันลุกบึ้มบึ้ม
ตะกี้จะคือบ่ดังพื้นไว้สารซา
อย่ามาเว่าให้ดังพื้นก็ดังพื้นน่ะมันติดแล้วป่านนี้นี่ไม่ติดพื้นเลยนะเจ๊
พูนเจดำเพิ่น เจดำเพิ่น
ตบมันเฮ้ย
โอ้เขามาบ่อยากดังพื้นน่ะ
อืม
ในตีนจ่อยนะดังกับลูก
เด้นี่เฮ้ย
แค่แม่นแค่แม่นเฮานี่เนาะแม่นเฮานี่อึ้งเขาบ่ดังก็อยากก็สิดัง
บ่
อะไรกินเลยเด้ อันนี้หมู่บ่เฮ็ด
กินก็บ่ได้กินน้ำหมูเด้อบ่ได้กินเด้อ
ใส่บ่รอด
เป็นกดรหัสยังของเขาบอกแน่เฮาว่าบ่เป็นเนี่ยยังก็
หมู่บ่เฮ็ดกับบ่เฮ็ดแล้วหมู่
หยัง
สองสั่นสองสั่นนะ
เรื่องสองสาม
ยังสองสาม
อันนั้นได้ใน YouTube เลยนะ
ฉันว่าจังได๋เฮ็ดได้ว่าสองสาม
ล็อกสองสั้นบอก
อืม
โอ้ยมึงอย่าสูงนะเฮ้ย
อืมนั่งอ้าปากโลด
สูงขึ้นสูงขึ้นอันนี้ก็ได้
อ้าปากเตรียม
นาง
เดี๋ยวนะกูก็
ถา
ปากอยู่นั่นแหละตั้งแต่มืออันมัน
ตบเอาซะหรอก
นะครับ
ขึ้นพวก
น่ะ
มันป่งกันในช่องมือมาก
สนี่ก็พอสนี่
อืม
แกงเจดำหน่อย
แต่คล้องหนังให้เขาแกะมัน
อืม
บ่ลุกบ่อันบ่ฮ้อนจะเถื่อหมอนี่
สวัสดีพี่น้อง
ช่องชะนีป่าเด้อนี่จ้า
ชนีป่าบ่
จ้
แมน
ชนีดงถ่ายแล้ว
า
สวัสดีพี่น้อง
แหละ
แล้วแล้ว
ฉันป่ามาตะดง
สนี่ป่าเขาเมื่อคืนมาลงถงหน้าบ่
จ้า ชะนี
สบายดีพี่น้อง
ชะนีป่าเขาเพื่อนเขาหมู่มื้อนี่
อุ้ยสนี่ป่าคือเขากลุ่มมา
แมน
อ่าในที่
เกี่ยวเข่าแล้วเลยเนาะเมื่อวานนะยังจะทงกันทางหน้าน้องดำพี่บ้าน
ก็อยู่ในป่าตอนเนาะ
จะว่าเท่าเกียร์เขาแล้วก็ได้
น้องเสียโน่พี่
ห้ามเบิดถุงละเมื่อนี่นะ
สวยมือห้ามเขาเฮา
เบิดทง
โอ้ยนกมันตกจังน่ะแต่แห่เต็มคันคนเดียวนี่นะ
โยจะดำเนาะ
จะมาเว่าควงเทเจดำ
จะมาว่า
เออแม่น
โอ
นี่บ่
ควมเอาเพิ่นน่ะนะ
้มาเต็มน้ำเต็มแห่เต็มคันพุ่นเด้อปลาจะสิ
แล้วเบิ่งปีนี่น
นี่ว่า
ได้โลกผู้ขา
ะ
มันแล้วเพิ่นแล้วแหละพี่
สิได้กินปลา
พูน
น้องเนาะเพิ่นแล้วแล้ว
เนี่ยมาแล้วเพิ่นแล้วเลยเนาะ
จะได้กับฝนตกใส่
อืมคนเฮานี่ก็ได้
ซ้ำสิกินข้าวดำเบิดปีปีนี้
อืม
พูนสาวจอยเพิ่นก็เฮ็ดหยังอยู่เงือบงับเงือบงับจ้ะพี่น้องเอ้ย
ข่อยอัน
ใส่หมูไปหน่อย
กันเละอะไรอยากตกก็ตกโลด
ใส่หมูว่าซั่น
น่ะเว้าแน่นั่นน่ะ
แม่ปุ้งเนี่ยจะเอาแม่ปุ้งร้อนขึ้น
อืม
ตกมันตกมันตกลงมาแห้งๆลูก
ให้สาวซุย ให้ให้สาวซุยเอาอันแม่ปุ้งลงทงหน้าก่อน
เขาใจก็เต็มถงหน้าอยู่
อืม
เมื่อวานนี้พี่น้องสิเล่าให้ฟัง
นะสิเราฟัง
เบาใจเนาะก็เดี๋ยวเพิ่นตัดจบตัดดีใส่อยู่แง่นแง่นตัด
อืม คนเราปัวเพิ่นพี่น้อง
เออเพิ่นว่ากับผัวเธอได้บ่านี่
เขาเจ้าก็เจ้าก็บ่ได้
เพิ่นมาเผา
เจ้าก็บ่ได้ไปส่องเขาผัวก่อนพี่น้อง
มาเผาผัวเธอได้บัดนี้
ครับปัวเธอ
บ่ได้ไปส่องกี่แต่เพิ่นตัดจดจัดตบจัดงาม
เออ เออ
บัดไปส่องเพราะว่าต่อเพื่องจำขี้ดินกูดูกุดุดอยู่
ว้ายติ
อุ้ ยจะมาขืนทั้งเตยทั้งหลอง
ท่านี่ก็มานี่ละเท
เอ่ อ ตัดอีหยังก็ตัดบ่คือบ้านตัดบ่คือเมืองจะมามีแต่เพื่องต่อเพื่องจำขี้ดินกูดูกูดุดอยู่เฮ้ยกวดเอากวดเอาเจ้าก็ว่าเพิ่นตัดเป็นโอ้ยแต่ยังมาสายหัว
มันใหญ่โพดจ่อย
มึงสิเอาเข่าแล้วมึงสิเอาเพื่อง
มันโล่งคอ
เอ
วะ
อ
เออก็
เพื่องนี่ซ้ำสิเอา
คะแนนนั้นน่ะพ่อใหญ่จ้อยมากนะคะแนน
บ่เห็นผู้ตัดเป็นก็ตัดเป็นเนาะเรา
บอกเขาตัดแบบพอดีงามอะนะ
นั้นน่ะ พ่อใหญ่จ้อยอยากได้เพื่อง
เออเขาเห็นเขาตัด
โอ้ยไปตัดพนายจอยเลยเฮ้ยขนาดเองหลับบ่ได้แล้วเฮ้ย
พ่อใหญ่จ้อยอยากได้เพื่องพ่อใหญ่จ้อยมากแล้วคะแนนน่ะแต่ว่าโลดนี่ที่สิปั่นยากเนาะ
เขาเจ้าว่าขนาดเพื่องน่ะแม่นนั่นขนาดเอาเพื่องร้ายน่ะเขาตัดร้อยถอดหก
อืม
ว้าโธ่
มันปั่นยากเนี่ยมันแต่เพื่อง
อันนี้ได้มันปัญญาได้เพื่อนยาว
อื
เอาปั่นเมื่อ
ม
เอาเข้าปากใจดำแน่จ้อย
วานนี่ ปั่นเมื่อวานนี่นะเขาเอาเอาอัน แล้วได้ได้เท่าไหร่ว่าเจ็ดสอบนะเขาเอาสอบสอบหนึ่งกับทางหนึ่ง
เรียบร้อย
อืม
ฟาดเราคือเอาลายกระดอกกระดีอะแท้
อืม
บนเขาบนหอลอยสอบ
ร้อยทอดเท่าไร
เออเขาบนให้ลอย
กัน
ร้อยกว่าหา
ทาง ได้เจ็ดสิบกว่าทาง
ร้อยทอดหา
เอาสี่สอบที่ทางสอบหนึ่งกับทางหนึ่ง
ได้ได้ได้นะ
เขาว่าเขาไหลเป็นสอบเขาไม่ได้ไหลเป็นทางหรอก
เอา
ฟาดรูปเป็นรูปได้น้อยแต่ได้เห็นได้น้อย
เพราะ
อืม
กระยาเขา
ไม่ใช่
หน้าทุ่งหน้าหมอดำนั่นแล้วแล้วบ่เฮ้ย
อืมเดี๋ยวเลย
ได้ข่าวจักสอบปีนี่
สามสิบเจ็ด
อืมรวมรวมเบิดทั้งหน้าบ้านบ่
ตั้งแต่นางดำ ตั้งแต่นางดำยังเละเลย
เออก็ได้หาสิปลายเลยเด้เนาะ
เออน้องดำแล้วแหละโอ้ยเละเดี๋ยวเด้อยังตะกะสามตาค่ะ
เดี๋ยวนี้
เอ้ย
ไผเด้อนี่
แม่น้องดำ
โอ
เก่งเก่ง
ควม้ป้ามือเช้านี่นั่ง
แม่มันฝากเงินมาให้
นั่งแล้วบ่แล้ว
อืม
เก่ง เก่งจังเลย
ย่าน
ฮะ
ย่าน
เออ
น่าลาย
มาแล้ว
มาแล้ว
อ้วนมาแล้วอ้วน
เต้น้อยมาแล้วพุ่น
ตกลงนี่แหละ
แม่ใหญ่เขียวกับอาเต้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
พาไปโรงเรียนนี่
มามากับติ้วพี่ลูก
มันมือมือมันก็มามือมันบ่มือมันก็บ่มา
มาลงมากับติ้วพี่มากับติ้วพี่บ่
สบายดีพี่น้องหักเพลงทุกท่านเด้อพี่น้องเด
ลงบ่ลงบ่
อืม
้อ
เต้
ว่าอยู่ลาวอยู่ไทย อืมดีไม่แห้ง
แมน
อยากแล้วแล้วพากันเฮ็ดนะเนาะ
เต้เต้
มากินข้าวเปียกปะ
สบายดีป่ะลุงไหมไหม
ข้าวเปียกกับติ้วปะลูกปะกินเปียกปะ
ป้าหนาบ้าโถ
ยังหากันความต้ม
โบ
ไปลงลูกหลานลงไปแม่คนเล็กหลดบ่ลูก
อื ม เก็บนี่นู
พาผู้ไปหาหมู่ผู้ลูกหลายๆคนแต่บ่เซ่ผู้
อื ม อืม โอ้ยหนาเพิ่นโอ้ย
แม่
หุ่นดิน้องเอ้ย
ไปตะสั่ง
ไปลงลูกหลานลง
จักมือแก่ไปบ้านเฮานี่เด้อป้า
โอ้ยทางหยัดลานตกนะบ่อนทางหน้าลุงทุนน่ะ
กอดแอวไม่ใหญ่ดีๆมัดแอวโอ้ยเอาผ้าเข้ามามัดแอวโลด
อืม ที่ว่าเนี่ยนะ แล้วบอกป้าขี่กาเสสุเสสัตว์ที่ว่าเนี่ยนะฮะน่ะ
<laughs>
อืม
ผ้าเข้ามามัดแอวโลด
ยันลานตกมาแล้ว
ทำวันนี้แล้วยาย
เบิ่งป้าสินะแม่เอาลงไปลูกไป
มาลงกับติ้วปะ อ่ะเถาสิลงเลยนะฮะเถากระจอด
ไป
อืม
รถแล้วไปเราไปกินข้าวเปียกไป
สบายดีลูก
ลบให้อีไป
สบายดีลูก
ให้อี
พูน
คันใจบ่ดีแล้วแบบฉันแล้วอืม
อีอยู่เที่ยงพุ่น
พูน
ไป
อ่ะถักก็
อีเอ้ยนะน้องเนี่ย
เอิ้นเอาน้องไปไปส่งขังนั่นแน่
พูน
ส่งขังนะซะก่อน
ดีมากเลยพะสัน
เบิ่งนางหน้านี่
โอ้ย
มันค้าขะมันเอาขำมาได้นี่
โตคนหรือโตยังบ่
ป้าด อ้า
โอ้ยเต้ยืนน่ะ
ส่งเปื้อนเด้อส่งเปื้อนเด้อ
เอาใส่เอาเกือบนี่ เอิ้นให้อีไว้อีอยู่พุ่น
อุ้ยเตะ ตะสั่งเด้เตะก้นเด้ มา
เอา
บายบายพายเฮ้ยจอย
อาเต้พี่น้องสวัสดีพี่น้องจอนพี่น้อง
มันเสียอีกเด้อ
อืม
อาเต้จ้า
มันเสียอีก กระแดนดีดมาหากู
กราบงามๆซะนี่
เอางาม
อืม ตอนนั้นราชิเทา บอยังหนุ่มๆแน่นๆอยู่
นี่ผู้กาตาม
เห็นแต่วัยรุ่นขี่รถกับกอดแอวกันมาโลด
ยังหัวได้โลกอยู่ได้ไหม
ของแท้น่ะญาติให้ไล่รู้ไล่ลือแถวมือน่ะนะ
บ่เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดยัง
มิวของนางคำ
ยังเสียเด้อ
นั่นแหละยังว่า มันเสียแล้วเท่อหนึ่ง
พูดเยอะว่า
จังว่าเพิ่นเว้านะ
โอ้ยกันยาวเก็บไว้ดีๆมันเสีย
ของเต็งน่ะบ่มี
ฮะ
ของเต็งน่ะบ่มี
ยัง
โอ้ยก็ขึ้นเองแล้วเฮ้ย
ของเต็งน่ะบ่มีวะ
เฮ้ยมันซีกับอีเทล
นี่ได้ก็โค้งหั่นน่ะ บักแท้น่ะหายแหล่
ครับ
หามเตียงขึ้นไป
ไล่เลอะไล่เหลือซะมื้อนั่นน่ะ
นอนดิกุโพ
อย่า
อืม
ไป
บ่เอาเตียงขึ้นเฮ้ย
เตียง เตียงเม่นน่ะ
หน้าเตียงเมน เออ
ไม่ใช่ไหม
เอาคือมาสร้างขึ้นไปนอน
โอ้ยบ้านน้ำมงนี่
โอ้ยขึ้นเทียงขึ้นเทียงเจ๊อันสายค่ะพี่น้องเอ้ย
ไหลเบิดมือสบง
ไหวเป็นสิบกล่องชาวกล่อง
แม่น้องเทนอัน
ไป
แล้วก็น้องออน
มาสั่นต่ำใส่เกิบกูมึงดู
สนีป่าเพิ่นล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเอ้ย
ล่างก่อน
มันยังบ่ตีอยู่บ่แล้ว
น้าก็ไปตักกินได้
สร้างหมอหน่อยมาสร้างมา
แม่
บ่ไอ้หมอตัวนี้นะเดียวนี่นะ
น
หมูยอหั่นหมูยอ
หั่นหมูยอตัวนี้ อันนี้บ่ได้หั่นบ่ตัวนี้
แล้วหัวใจแล้วมันเต็มแล้วพอ
จาก แต่ว่าตัวนั้นก็หลายเลยนะ
แต่ละมันก็มันก็บ่ลูกมันอั้นแล้ว
เออ
ของมหัศจรรย์ลงไป
เออยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้น้ำซ้ำว้าย
เอาไปบ่แล้ว
กินข้าวกินข้าวข้าวเปียกเบิด
เอาตัวไป เอาว่าที่ใส่อันหมอ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เด้อพบพ้อกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฝากกดติดตามช่องของแท้ในเด้อป่าลุง
ติดตาม
ช่องน้องอ้อนเด้อป่าลุง
โอ้ยเห็นได้หลายกว่าป้า
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์บดสู่ซ่องอะไรพี่น้องเอ้ยสบายดี